จุดนี้นะครับสะดุดตาพามาแนะนำนะครับแหล่งท่องเที่ยวนะฮะหน้าร้อนอย่างนี้ต้องมานอนแช่น้ำครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ ที่นี่เนี่ยอยู่ที่อำเภอสังขละบุรีนะครับทางที่จะขึ้นไป ด่านเจดีย์สามองค์นะครับก่อนถึง ตัวด่านเจดีย์สามองค์ไม่กี่กิโลนะครับห่างจากสังขละไปแค่8กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะตรงนี้เรียกว่าแม่น้ำซองกาเรียนะครับ จุดเนี้ยอยู่ตรงใต้สะพานซองกาเรียเลยนะครับก็จะมี พื้นที่เล่นน้ำแบบนี้นะครับแล้วก็มี ซุ้มสำหรับนั่งกินอาหารด้วยนะฮะบริเวณนี้เขาจะมีร้านอาหารพวกส้มตำไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ยนะขายด้วย นักท่องเที่ยวหลายคนก็มาทั้งเล่นน้ำแล้วก็มากินข้าวนะครับที่นี่สังเกตว่าน้ำจะใสมากเลยนะครับเหมาะกับการเล่นน้ำมากๆแล้วก็มีให้เช่าห่วงยางเล่นด้วยนะฮะที่นี่ ก็ถ้าใครร้อนมากๆนะครับแนะนำนะครับมาแช่น้ำแช่ลำธารแบบนี้นะโอ้โหน้ำเย็นชื่นใจมากๆครับ แม้ว่าอากาศจะร้อนแต่ว่า คลายร้อนได้ดีทีเดียวนะครับก็นักท่องเที่ยวจำนวนมากเลยนะครับมาเล่นห่วงยางแล้วก็แช่น้ำกันที่นี่นะครับ ซองกาเรีย
ติดหิน